พาคุณผู้ชมลงใต้ค่ะ ไปที่เมืองเบตงนะคะ ไปดูงานเทศกาลผลไม้กันบ้างดีกว่าที่นี่คึกคักไม่แพ้ที่อื่นเลยค่ะ ลานวัฒนธรรมสัมพันธ์เทศบาลเมืองเบตง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา กับงานเทศกาลผลไม้และของดีเมืองเบตงค่ะ ที่ทางเทศบาลเมืองเบตงเขาจัดขึ้น ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยการนำซอฟต์พาวเวอร์ด้านผลไม้ขึ้นชื่อ อาหารแล้วก็ของดีเมืองเบตงเนี่ยค่ะ มาเป็นสื่อในการนำการท่องเที่ยว สร้างกระแสให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวที่อำเภอเบตงกันมากขึ้น
ซึ่งงานจัดงานในครั้งนี้เป็นการส่งเสริมสร้างรายได้แก่ประชาชนในท้องถิ่น โดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกรที่เลี้ยงไก่เบตง ปลูกผลไม้เศรษฐกิจที่มีคุณภาพกับเป็นการสร้างอาชีพให้แก่ประชาชนในท้องถิ่นอย่างยั่งยืน อีกทั้งเพื่อพัฒนามิติด้านการท่องเที่ยว ที่จะสามารถส่งเสริมเศรษฐกิจ คุณภาพชีวิต และสังคมอันจะนำไปสู่ความสงบและสันติสุขของประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้อีกด้วยค่ะ
โดยไฮไลท์ของค่ำคืนในวันนั้นนะครับ ก็คือการแข่งขันกินไก่เบตงครับ ซึ่งก็จะแข่งขันเป็น สอง ประเภท คือชายและหญิง ประเภทละ สิบ คนครับ ผู้แข่งขันแต่ละคนจะต้องกินไก่เบตงต้มคนละ หนึ่ง กิโลกรัม ภายใน สิบ นาที คุณทำได้ไหมคุณยุ้ย
อุ้ยไม่ได้ มันติดคอ
ไก่ หนึ่ง กิโลเนี่ยตัวหนึ่งไหม
ค่ะหนึ่ง
ได้ไหม
หนึ่งกิโลหนึ่ง
ดูที่ว่าตัวเล็กตัวใหญ่
ประมาณเห็นไหมก็ใช้
<laughs> ประมาณ
แต่
ทั้งตัว
นี้
ว่าประมาณถ้าเกิดจากการ
พอดีนะ
เออ
ประเมินด้วยสายตาก็ตัวไม่ใหญ่มาก แต่ถามว่าถึงโลไหมมีสิทธิ์ถึงกิโลเหมือนกันนะคะ
อืม
เออหรือว่าเป็นไก่สายพันธุ์เบตงก็จะเป็นอีกไซส์หนึ่งไหม
เออเนี่ย เออไก่เบตงต้มคนละหนึ่งกิโลกรัม
นะซึ่งไม่ต้องกลัวจะฝืดคอครับ เพราะว่าทางงานเนี่ยเขาจัดน้ำจิ้มไก่เอาไว้ให้ แล้วก็น้ำดื่มหนึ่งขวดจัดวางไว้ให้บนโต๊ะครับคือ
อ่า ทีนี้กติกาเนี่ยคน
อืม ค่ะ
เออ
เข้าแข่งขันต้องกินไก่ให้มีปริมาณเหลือน้อยที่สุด
ค่ะ
พอคณะกรรมการได้สัญญาณเสียงนกหวีดดังขึ้น
คือเขาเสิร์ฟมาไง พอนกหวีดดังขึ้นนะคะ ผู้ร่วมแข่งขันเนี่ยต่างคว้าไก่บนโต๊ะ กินกันแบบจุๆค่ะ จัดหนักจัดเต็มนะคะ ฉีกไก่กันเป็นชิ้นๆ กินอร็ดอร่อย ต่างคนต่างรีบกินโดยไม่มีใครยอมใคร งานนี้รสชาติเป็นยังไงไม่รู้แต่ตอนนั้นอ่ะต้องกินให้ได้มากที่สุดนะคะ
ใช่ค่ะนะคะ ส่วนอีกหนึ่งความคึกคักสีสันนี่ค่ะคุณผู้ชมคะประกวดทุเรียนพันธุ์ต่างๆที่ขึ้นชื่อของอำเภอเบตง ประกวดพันธุ์ไก่เบตง จัดแสดงนิทรรศการของดีเมืองเบตง การแสดงดนตรีของศิลปินนักร้อง และการประดับตกแต่งแสงไฟที่บริเวณรูปปั้นไก่เบตงอย่างสวยสดงดงาม ให้ผู้ที่มาชมมาเที่ยวงานถ่ายรูปถ่ายคลิปเก็บไว้เป็นที่ระลึกอีกด้วยค่ะ
อ่า
คือตอนเด็กๆอะพิงเคยจำได้เหมือนเคยไปแข่งเหมือนกันนะคะแข่งกิน
กินไก่อะเหรอ
แข่งกินแบบนี้
กินอะไร
กินไก่ทอด <chuckles> แพ้
อื ม
แต่น้องชายอะชนะน้อง
ชนะ
นี่ไง
ชายกินเก่งตัวใหญ่ใช่
เอ อ เห็นไหม จริงๆอะเรื่องการกินนะคุณผู้ชม ถ้าเกิดสังเกตนะ ชอบดูรายการแบบกินจุของญี่ปุ่นน่ะ
อืม
เออ
แชมป์เนี่ยคุณผู้ชมตัวเล็กนิดเดียวเอง แต่กินน่ะกินเก่งมาก
ค่ะ
เออ
เออบางทีเรื่องรูปร่างมันก็มันก็อาจจะเป็นส่วน
อืม
วัดไม่ได้
หนึ่งได้นะเออ
คือตอนนั้นเป็นสนามแรกของเขาหรือเปล่า
อ๋อสนามเดบิวต์
ถ้าสนามหลังๆเนี่ย บางที เราเห็นไอ้นี่นะคะ ครีเอเตอร์ที่เป็นนักกินบางทีรูปร่างก็มีส่วนทำให้น่ารับประทานมากขึ้นนะ
อ่า
เออ
บางทีหนุบหนับจ้ำม่ำสักเล็กน้อยเนี่ยดูกินอร่อยมาก
เออ อ๋อนี่กำลัง
เออ
อืม
บอกสเปคหรือเปล่าพีนอ๋อ
เออ
ไม่ ไม่เกี่ยวใช่ไหมเอ
น่วมๆมาเหรอ
<chuckles>
อ
สเปคพีนชอบน่วม
ฮ หมายถึงว่าถ้าหนูอ่ะอ้วนขึ้นแปลว่าตอนนั้นอ่ะหนูถนัด
มีความสุข
อ๋อ
กินอ่า <chuckles> ทำเอ่อทำคอนเทนต์กินอยู่ก็ไปตามกันได้ค่ะ
เออ เอาละ น้องเริ่มพูดไม่ถูกแล้ว